อรุณสวัสดิ์จากวัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงนี้มาปฏิบัติธรรมวันมาฆบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาอบรมญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมสาวคน รู้สึกมีความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งมาครั้งนี้ ในฐานะวันมาฆบูชาที่จะมาถึงวันพรุ่งนี้ พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังการบ่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตะปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ สามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นขอเราทั้งหลายจงเข้าใจว่าการทำความดีและการละความชั่วนั้นเป็นสิ่งควรทำ แต่สิ่งที่น่าทำที่สุดก็คือการปฏิบัติธรรม เพื่อชำระจิตของตนให้ขาวสะอาดหมดจดจากกิเลสเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ
กด